สวัสดีครับผมวันนี้เรามาป้ายยากันนะครับ ผมมีของ จาก Shopee นะฮะสั่งมาอีกแล้วนะฮะ สดๆร้อนๆเลย กล่องเบ้อเร่อเลยนะฮะ นี่คือ อะไร มันก็คือลำโพงนั่นเองครับ แบรนด์ iva ญี่ปุ่น
แนวนอน
นะฮะ
แนวตั้ง
นี่คือตัวสินค้านะครับ เอาละ เรามาแกะกล่องกันดีกว่า ได้มาในราคา 3,213 บาท มีทอน นะครับ เอาละ อ้าวไม่มีทอนสิ เอาละเรามาแกะกันดีกว่า เดี๋ยวนะสักครู่นะครับผมขออนุญาต ดูก่อนว่ามันตรงหรือเปล่า โอเค ถ้าตรงไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะ อ่ะ น้ำหนักประมาณ 11 กิโลกรัม ด้วยกันนะครับ สินค้า เป็นลำโพงแต่ว่า รุ่นนี้นะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แกะทำลายของกันเลย สักครู่ นี่คือบับเบิ้ล ว่าเป็นไง กล่องมันใหญ่มากนะครับเป็นกล่องที่ดีเลย ผมต้องลอกบับเบิ้ลนี้ออกนะครับ โอเค เอาละสำเร็จแล้วนะครับ จะเอาสะโพกออก
ข้อความวันดาวันดาสองรูป
เสร็จแล้ว มา ดู ของข้างในกัน นะครับว่าเป็นยังไง ดูด้านใน ได้จากด้านนี้เลย นะ โอเค น้ำหนัก 11 กิโล รวมๆนะฮะ แต่ มันก็มี กล่อง อันนี้คือรวมน้ำหนักกล่องด้วย มันก็เลย กลายเป็น แบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอดู อันนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น อ๋อ โอเค อันไหนตูดอันไหน อะไรไม่รู้นะครับ เอาละเบื้องต้น เหมือนเราต้องใช้มีดนะครับ เดี๋ยวขอพอด แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปเอามีดนะครับ
Pause recording. ปุ่ม
โอเคครับกลับมาแล้วนะครับผมก็ได้ไปทำการ ทำลายของไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ทำการแกะกันออกมา ดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ผมเจอ อันนี้ อ๋อเราแกะผิดด้านเพื่อนๆเราไปแกะทาง ตูดเขานะ ช่างมันเถอะตาบอดเราก็ลืม โอเคช่างมันเถอะ แล้วก็อันนี้คือที่รองมันนะ แล้วก็ ตรงนี้ ยกมันนี้ขึ้นมา นี่ก็คือพระเอกของมันนะครับ นี่คือพระเอกนะฮะ ก็เอามาวาง ตรงนี้กัน สักครู่ ดูในกล่องก่อนนะครับว่า มีอะไรมาบ้าง อะไรยังไงนะครับ ครับอาจจะไม่เห็นตอนนี้นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอเช็ค ของในกล่อง อันนี้ก็คือ ถุงคู่มือแล้วก็ รีโมทคอนโทรลนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ตอนทอด ช่วงทดสอบเสียงเดี๋ยวผมจะมาให้ฟังเอาให้ดูกันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมขอเช็คของในกล่องก่อนนะครับ โอเค ของในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนกล่องนี้ก็ อะไรไม่ได้แล้ว ทิ้งอย่างเดียวครับ เพราะว่าทำลายไปหมดแล้วนะ โอเค ก็ทิ้ง นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดู ว่าข้างในเขามีอะไร โอเค เดี๋ยว เจอกันตอนช่วง ทดสอบ เสียงอีกทีนะครับ โอเค bye bye
Video recording button.
โอเคครับผมก็ได้ทำการ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ บน ลำโพงนะครับ ตอนนี้ ก็จะมีปุ่มต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สำหรับใครที่ต้องการลำโพง สักตัวที่แบบไม่ต้องอลังการมากนักนะครับ เอาไว้ฟังในบ้าน นะฮะแล้วก็จัดปาร์ตี้เล็กๆ ได้นะครับ รุ่นนี้ก็ <coughs> เหมาะนะครับผม หน้าจอ หน้า 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ 4 นิ้ว เสียงกลางแหลม แล้วก็มีหูหิ้วข้างๆมาให้นะครับ รุ่นนี้จะต้องเสียบไฟนะครับผม แล้วก็มีปุ่มเอฟเฟกต์นี่1 2 3 4 5 6 7 8 อันนะครับ แล้วก็มี Music Volume กับ Main Volume ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวสไลด์จะเป็นเบสนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ฟังก์ชัน Bluetooth USB นะครับ โอเค สิ่งที่เขาให้มาก็จะมีสาย USB เอ้ยสาย AUX 1 เส้น แล้วก็สาย DC มา 1 เส้นนะครับ เราจะลอง ทดสอบให้ฟังนิดนึงนะครับ นะฮะ รุ่นนี้ได้มาในราคา 3,000 นิดๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะ
แนวนอน แนวตั้ง
ขึ้นแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม จะมาเสียบด้านหลังนี้นะครับ เสียบ ไฟ
แนวนอน
แล้วก็
แนวตั้ง
ผมจะเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบก่อนนะครับ ให้ เอาแฟลชไดรฟ์ โอเคเอาแฟลชไดรฟ์เสียบ ที่ลำโพงนะครับ ดูกันว่า เบสจะแน่น ผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำการ รุ่นนี้จะมีสายดินมาให้นะครับ
แนวนอน
สายดิน
แนวตั้ง
เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ใส่ไว้ดีกว่าป้องกัน
แนวนอน
ไฟช็อตนะครับ
แนวตั้ง
โอเค
แนวนอน
เราก็จะมาทำการ
แนวตั้ง
ต่อไฟบ้าน ต่อ ไฟบ้านเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการ เปิดกันเลยเราจะลดเบสไว้ก่อนเพื่อกัน เสียงดัง โอเคผมเปิดแล้วนะครับ ไม่ดัง เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟนะครับ
Play by USB drive.
แนวนอน แนวตั้ง
ตรงนี้จะมี ปรับอะไรบ้าง มาดูกัน ผมขออนุญาตหาเพลงที่มัน ไม่ติดเล็ก อันนี้นะฮะเสียงแหลม คุณปรับ เสียงแหลมนะครับแล้วก็โหมดสตูดิโอ กาเปิดดังนะฮะตอนนี้อยู่หอพักนะฮะ
แนวนอน
อันนี้แยกออก อันนี้มีเบสนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ เพลง
แนวตั้ง
เสียงเพลงประมาณนี้นะก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เล่น พวกนี้นะฮะเสียง อันนี้มีมาในตัวเลยนะฮะ
แนวนอน แนวตั้ง
ไอพวกนี้ก็มีนะฮะ เศร้านะฮะเศร้า เศร้านะฮะ แบบนี้ก็มีนะฮะแล้วก็จะมีโหมด
FM mode.
มี FM
AUX
AUX
Bluetooth mode.
Bluetooth
Play by USB
โอเค อันนี้ก็จะเป็น ฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ แล้วก็ ข้อดีตัวนี้อย่างหนึ่งคือมันสามารถปิดเสียงพูดได้นะครับ จะปิด
Voice prompt off.
ปิดเสียง ปิดเวลาเราเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรแล้วมันไม่พูดนะครับ หรือเปิดเอา
Voice prompt on.
ผมจะเลือกเปิดไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในเวลาเรากดอะไรผิด สวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ <coughs> ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ โอเค รุ่นนี้สำหรับคนที่ ไว้ฟังในบ้านนะครับ จะเอาไปเล่นข้างนอกก็ได้แต่ว่าต้อง
Video recording button.
ต่อไฟนะครับผมก็
ปุ่มตรวจพบรูปภาพ Comma text. ความแม่นยำของคำอธิบายซ้ำ
เสียงในโทรศัพท์อาจจะไม่เหมือนที่เราฟังข้างนอกเนาะ ตอนนี้ เป็นลำโพงกลางแจ้งนะครับ ถ้าเราเปิดเบาๆเบสอาจจะไม่ออก แต่ถ้าเราเปิดดังเบสแน่นอนครับเบสนี่สะใจแน่นอนครับ รุ่นนี้ 900 วัตต์ นะครับ ลอง พิจารณาดูนะครับผม โอเคครับ